สวัสดีครับ รายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ มาพบกันเช่นเคยนะครับ เราออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันครับ วันนี้เสาร์ที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาประเทศไทย มีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาร่วมกันดำเนินรายการวันนี้นะครับ หัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ครับ ครอบครัวชาวอเมริกันต้อนรับสมาชิกอบอุ่นหลังสหรัฐและรัสเซียนั้นสรุปดีลแลกนักโทษได้ ขณะที่ทางรัสเซียนะครับประธานาธิบดีปูตินก็ต้อนรับชาวรัสเซียเช่นกันกลับบ้านจากดีลนี้ โดยการต้อนรับนั้นเปรียบได้ว่าเป็นพิธีเยี่ยงวีรบุรุษเลยทีเดียวครับ ส่วนที่สหรัฐครับ อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กล่าวหารองประธานาธิบดีแฮร์ริสว่าเพิ่งมาทำตัวเป็นคนดำเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วเรามีรายละเอียดเรื่องนี้นะครับ ข่าวจากวงการธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับไทยครับ Apple หยุดเผยแพร่หนังโฆษณาที่เกี่ยวกับไทยเนื่องจากโดนกระแสวิจารณ์หนัก และ Korean Air เลิกเสิร์ฟบะหมี่ถ้วยหวั่นน้ำร้อนลวกหากตกหลุมอากาศ เรามีข่าวที่เกี่ยวข้องกับอัตลักษณ์นักกีฬาสองข่าวช่วงท้ายรายการนะครับ มารู้จักอิมมานเคลิฟ นักชกแอลจีเรียชนวน ล่าสุดปมเพศบนผืนผ้าใบ และมาฟังเสียงสัมภาษณ์คุณอาของสุนิสาลีนักยิมนาสติกเชื้อสายม้งที่เล่นในนามทีมอเมริกันเรื่องการสร้างพื้นที่อัตลักษณ์ผ่านกีฬาทั้งหมดในรายการวันนี้ครับ ครับก็เป็นข่าวสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้นะครับคุณยงยุทธที่เราทราบว่ามีการแลกตัวนักโทษระหว่างชาติตะวันตกกับรัสเซียแล้วก็เป็นครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่หลังสงครามเย็นเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นะครับเรามีข่าวเพิ่มเติมก็คือการได้พบหน้ากันจริงๆนะครับของชาวอเมริกันที่กลับมาจากรัสเซียครับโดยมีชาวอเมริกันสามคนในดีลแลกนักโทษครั้งนี้นะครับตอนนี้ก็ออกมาจากรัสเซียนะครับแล้วก็ได้เหยียบแผ่นดินอเมริกัน ถือเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นพัฒนาการสำคัญ สิ่งที่เกิดขึ้นค่ำคืนเมื่อวานนี้นะครับก็มีการต้อนรับจากครอบครัวที่ฐานทัพอากาศแอนดรูสไม่ไกลจากกรุงวอชิงตันนะครับแล้วก็ผู้ที่มาต้อนรับเนี่ยมีประธานาธิบดีโจไบเดนแล้วก็รองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสด้วยครับความตกลงที่เกิดขึ้นก่อนการแลกตัวประกันและนักโทษระหว่างสหรัฐและรัสเซียนั้นถือเป็นความร่วมมือของหลายประเทศที่นำมาซึ่งการปล่อยตัวผู้ถูกจองจำ สิบหก รายออกจากคุกรัสเซียแลกกับบุคคล แปด รายที่รัฐบาลเคมลินนั้นขอให้ได้รับอิสรภาพนะครับ ภาพของชาวอเมริกันที่ได้กลับบ้านในครั้งนี้เป็นข่าวตั้งแต่ที่พวกเขานั้นอยู่ระหว่างการเดินทางครับ บุคคลทั้งสามนั้นประกอบด้วยอดีตนาวิกโยธินสหรัฐพอลวิลเลน อีวานเกสโควิช และอัลซูเคอร์มาชิวาซึ่งทั้งสองนั้นเป็นนักข่าวนะครับ เกิร์สโควิชทำงานให้กับสื่อสหรัฐ The Wall Street Journal ข่าวการได้รับอิสรภาพของเขานั้นก็ได้เสียงเชียร์ดังกึกก้องในห้องข่าวของหนังสือพิมพ์แห่งนี้ โดยเกิร์สโควิชนั้นต้องอยู่ภายใต้การคุมขังของรัสเซียเกือบ ห้าร้อย วันเลยครับ
You don't realize quite how emotional it all is until you have this release, you know, both his release, but also just this.
ครับเจสันคอนติทนายของบริษัทดาวโจนส์ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ The Wall Street Journal กล่าวว่าคุณไม่ทราบว่ามันเต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์แค่ไหนจนกระทั่งเกิดการปล่อยตัวจริงๆ และบรรยากาศที่คล้ายๆกันก็ยังเกิดขึ้นกับที่ห้องข่าวของสื่อ Radio Free Europe Radio Liberty ในกรุงปรากของประเทศเช็ก ที่คามาชิวานั้นทำงานให้ ซึ่งหน่วยงานนั้นเป็นเครือเดียวกับองค์กรแม่ของ วี โอ เอ ครับ
Right now, we're overwhelmed with emotions. We're still trying to process what actually happened to us today.
พาเวล บูตริน สามีของเธอบอกนะครับว่าตอนนี้ตื้นตันไปด้วยอารมณ์ และพยายามประมวลความคิดว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้น การที่เขาอยู่ในทำเนียบขาวได้ยินเสียงของอัลซูในห้องทำงานของประธานาธิบดีข้างๆกับโจไบเดนเขาบอกว่ามันพิเศษมากๆ แต่มันก็เป็นปีหนึ่งที่เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างเหลือเชื่อสำหรับความรักของคู่นี้นะครับ หลังจากนี้คาดว่าครอบครัวของบุคคลที่รับการปล่อยตัวนั้นจะเดินทางไปอยู่ที่รัฐเท็กซัสเพื่อรับการดูแลช่วยเหลือ และจะได้รับความเป็นส่วนตัวขณะที่ปรับตัวเข้ากับประเทศของพวกเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ และแน่นอนนะครับก็มีการต้อนรับบุคคลที่เดินทางกลับรัสเซียเช่นกันนะครับ เพราะว่าเป็นดีลแลกนักโทษนะครับ ที่มอสโกนะครับประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินก็จัดการต้อนรับเยี่ยงวีรบุรุษให้กับชาวรัสเซียที่ได้รับอิสรภาพภายใต้ดีลครั้งประวัติศาสตร์ดังกล่าวนะครับ ผู้นำรัสเซียให้สัญญากับบุคคลที่ได้รับอิสรภาพครั้งนี้ว่าพวกเขานั้นจะได้รับรางวัลจากรัฐและแถมเปิดโอกาสพูดคุยถึงอนาคตของพวกเขาด้วยนะครับ ในการแลกตัวนักโทษระหว่างรัสเซียและโลกตะวันตกครั้งใหญ่ที่สุดครั้งนี้ตั้งแต่สงครามเย็นนั้นมีชาวรัสเซียแปดรายที่ได้กลับประเทศซึ่งประกอบด้วยมือปืนที่ชื่อว่าวาดิมคราชิคอฟซึ่งถูกศาลเยอรมนีตัดสินว่ามีความผิดจากการสังหารอดีตนักรบเชื้อสายเชเชนที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งในกรุงเบอร์ลิน นอกจากนั้นนะครับยังมีชายสองคนที่ชื่อว่า วลาดิสลาฟ ไคลยูชิน และโรมัน เชเวชนิออฟ ซึ่งถูกตัดสินว่ามีความผิดด้านการก่ออาชญากรรมทางไซเบอร์ รวมทั้งมีครอบครัวพ่อแม่และลูกสองคนที่ศาลประเทศสโลวีเนียตัดสินว่าพวกเขานั้นปลอมตัวเป็นชาวอาร์เจนตินาและทำงานสอดแนมกลุ่มนาโตและสหภาพยุโรปนะครับ ฝ่ายสหรัฐนั้นได้รับ ผู้ถูกคุมขังในคุกรัสเซียกลับไปเช่นกันนะครับ อย่างที่เราได้เกริ่นไปเมื่อข่าวชิ้นที่แล้วนะครับ โดยปูตินซึ่งเคยเป็นสายลับรัสเซียมาก่อน พบกับบุคคลชาวรัสเซียทั้ง แปด คนที่สนามบินกรุงมอสโก เข้าสวมกอดบุคคลเหล่านี้และจับมือต้อนรับคนเหล่านั้น ซึ่งเมื่อพวกเขาเดินลงมาจากเครื่องบินก็ได้เหยียบพรมแดงและขนาบข้างด้วยกองแถวทหารเกียรติยศนะครับ วาดิม คราชิคอฟ มือปืนที่ถูกตัดสินในความผิดสังหารเหยื่อในกรุงเบอร์ลิน คือคนที่นำขบวนชาวรัสเซียเดินออกมาจากเครื่องบินในครั้งนี้ เขาและประธานาธิบดีปูตินก็ได้สวมกอดกัน ผู้นำรัสเซียกล่าวนะครับว่าก่อนอื่นผมขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้กลับมาแผ่นดินแม่ ตอนนี้ผมขอพูดกับคนที่มีประสบการณ์ตรงกับกองทัพ ผมอยากจะขอบคุณในความจงรักภักดีต่อคำปฏิญาณของตนให้กับแผ่นดินแม่ และ แผ่นดินแม่นั้นไม่เคยลืมพวกคุณเลยนะครับ ในวันพฤหัสบดีเช่นกันนะครับ อดีตประธานาธิบดีเดมิทรี เมดเวเดฟ พูดถึงการแลกตัวนักโทษนะครับ โดยบอกว่าผู้ที่ทรยศชาตินั้นควรถูกปล่อยให้ตายในคุก แต่การได้คนรัสเซียกลับคืนมานั้นเป็นประโยชน์ต่อรัฐบาลรัสเซียมากกว่า เขาเขียนผ่านแพลตฟอร์ม Telegram ว่าปล่อยให้คนทรยศชาติใช้ชื่อใหม่อย่างบ้าคลั่งและปกปิดตัวตนอย่างหนักในโครงการป้องกันพยานครับ
ครับข่าวต่อไปเป็นเรื่องของการเมืองสหรัฐครับที่ในสัปดาห์นี้ก็สื่อสหรัฐเนี่ยเล่นโหมกระหน่ำเลยนะครับเป็นเรื่องราวการเมืองว่าด้วยอัตลักษณ์นะครับเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์ผู้แทนชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากพรรครีพับลิกันกล่าวหาคามาลาแฮร์ริสตัวเต็งผู้ท้าชิงตำแหน่งจากพรรคเดโมแครตในเรื่องเชื้อชาตินะครับ
ครับ
เมื่อวันพุธที่ผ่านมาทรัมป์กล่าวกับผู้สนับสนุนในรัฐเพนซิลเวเนียซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทั้งสองพรรคนั้นมีคะแนนสูสีกันหรือที่เรียกว่า swing state นะครับโดยระบุว่าแฮร์ริสเป็นนักต้มตุ๋นหลอกลวง
The radical left Democrat Party bosses have installed a puppet candidate to fight only for themselves.
ทรัมป์กล่าวว่าพวก
Kamala Harris got zero votes.
หัวหน้าใหญ่ซ้ายจัดในพรรคเดโมแครตได้ตั้งแคนดิเดตหุ่นเชิดขึ้นมาเพื่อจะต่อสู้เพื่อตัวเองและกล่าวด้วยว่าแฮ ร์ริสนั้นถูกบอกบท
She's totally scripted, owned, and controlled by the donors and the power brokers who created her campaign and
ถูกครอบ ครองและถูกควบคุมโดยผู้บริจาค และโบรกเกอร์อำนาจที่สร้างแคมเปญหาเสียงขึ้นมา
who rip off our government to make
และเอาเปรียบ รัฐบาลของพวกเราและทำเงินเป็นพันๆล้านดอลลาร์ครับ
billions and billions of dollars.
โดยก่อนหน้านั้นในวันเดียวกันทรัมป์ได้นั่งพูดคุยในเวทีของสมาคมนักข่าวผิวดำแห่งชาติที่นครชิคาโกรัฐอิลลินอยส์และมีวาทะที่เกี่ยวกับอัตลักษณ์ทางเชื้อชาติของแฮร์ริสที่มีแม่เป็นชาวอินเดียและมีพ่อเป็นคนดำครับ
She was always of Indian heritage, and she was only promoting Indian heritage. I didn't know she was black until a number of years ago when she happened to turn
ทรัมป์กล่าว ว่าเธอมีเชื้อสาย อินเดียมาโดยตลอด
black, and now she wants to be known as black.
และป่าวประกาศแค่เรื่องเชื้อ สายอินเดีย
So I don't know, is she Indian or is she black?
ผมไม่รู้ว่า เธอเป็นคนดำจนกระทั่งไม่กี่ปีก่อนที่อยู่ดีๆเธอก็เปลี่ยนเป็นคนดำและตอนนี้เธอต้องการให้คนรู้จักในฐานะคนดำผมไม่รู้สิเธอเป็นอินเดียหรือเป็นคนดำนั่นคือสิ่งที่ทรัมป์พูดนะครับ ทั้งนี้ครับแฮร์ริสนิยามตนเองในฐานะชาวอเมริกันที่มีเชื้อสายของคนดำและคนเอเชียใต้มานานแล้วครับและนับตั้งแต่เธอรับไม้ต่อจากโจไบเดนในการเป็นแคนดิเดตผู้นำจากพรรคเดโมแครตในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีที่กำลังจะมาถึงนั้นคะแนนนิยมของเธอก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนเบียดทรัมป์ได้อย่างสูสีในรัฐสวิงสเตทหลักๆถึงเจ็ดแห่งอ้างอิงจากโพลของ Bloomberg News และ Morning Consult โดยได้รับความนิยมจำนวนมากนะครับจากฐานเสียงรุ่นใหม่ผิวดำและฮิสแปนิกครับ แฮร์ริส กล่าว
So the momentum in this race is shifting. And there are signs that Donald Trump is feeling it.
แฮร์ริสกล่าวว่าโมเมนตัมในการแข่งขันกำลังขยับและมีสัญญาณว่าโดนัลด์ทรัมป์ก็รู้สึกได้นะครับ เมื่อวันอังคารแฮร์ริสกล่าวขณะหาเสียงที่รัฐจอร์เจียว่าทรัมป์ดูเหมือนจะมีอะไรพูดถึงเธอเยอะแต่กลับไม่อยากขึ้นโต้วาทีกับเธอนะครับที่เดิมทีมีกำหนดจะจัดขึ้นในเดือนกันยายนครับ
Well, Donald, I do hope you'll reconsider to meet me on the debate.
แฮร์ริสกล่าวว่าโดนัลด์ฉันหวังว่าคุณจะทบทวนอีกครั้งเมื่อเพื่อเจอฉันบนเวทีดีเบตเพราะเหมือนที่เขาพูดกันว่าถ้าหากคุณมีอะไรจะพูดก็พูดต่อหน้าฉัน ในวันศุกร์ครับไฮเม่แฮร์ริสันประธานคณะกรรมการแห่งชาติพรรคเดโมแครตกล่าวว่าแฮร์ริสได้รับคะแนนเสียงจากผู้แทนในพรรคมากพอที่จะได้รับเลือกเป็นแคนดิเดตประธานาธิบดีแล้วก่อนหน้าที่จะมีการลงคะแนนเสียงกันในวันจันทร์หน้าตามการรายงานของ เอ พี ครับและเป็นที่คาดกันว่าแฮร์ริสจะประกาศคู่หูเลือกตั้งในตำแหน่งรองประธานาธิบดีในอีกไม่กี่วันนี้และเธอก็ยังมีเวทีประชุมใหญ่พรรคเดโมแครตที่นครชิคาโกในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง สิงหาคมที่จะเป็นเวทีให้ได้สื่อสารไปยังฐานเสียงว่าเธอนั้นเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าทรัมป์อย่างไรครับคุณณัฐพล
ครับการเมืองอเมริกันนะครับก็ดุเดือดและเผ็ดร้อนขึ้นทุกวันนะครับและอีกไม่กี่วันนี้เราคงจะทราบนะว่าพรรคเดโมแครตนั้นจะเลือกใครลงแข่งในตั๋วของรองประธานาธิบดีสหรัฐอย่าลืมติดตาม วี โอ เอ Thai นะครับและตอนนี้นะครับสามารถดูเราได้ทางช่องทางสตรีมมิ่งทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม YouTube Facebook และยังติดตามข่าวสารเพิ่มเติมของเราผ่าน ไอ จี แพลตฟอร์ม X และ Spotify วี โอ เอ Thai ครับ ครับวันศุกร์นะตลาดหุ้นวันนี้เดือดจัดคุณผู้ชม
ครับ
ดัชนีสำคัญสำคัญนั้นเคลื่อนไหวสวิงรุนแรงทั้งสัปดาห์นะครับแล้ววันนี้ปรากฏว่าติดลบแรงเลยครับดาวโจนส์นั้นติดลบ หกร้อยสิบจุดเจ็ดหนึ่ง มาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดจุดสองหก เอส แอนด์ พี ลดลง หนึ่งร้อยจุดหนึ่งสอง จุดมาอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสี่สิบหกจุดห้าหก NASDAQ ลดลง สี่ร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าแปด มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกจุดหนึ่งหก นะครับ ราคาทองคำเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ดอลลาร์กับอีก สิบ เซนต์ต่อออนซ์ขณะที่อัตราแลกเปลี่ยนนั้น หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบห้า บาทกับอีก สามสิบ สตางค์นะครับ โห คุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
มีข่าวไวรัลที่ประเทศไทยที่ไวจริงๆนะฮะ
อืม ครับ
คือข่าวหนังโฆษณาสั้นของ Apple หลายคนที่ติดตาม วี โอ เอ ไทยเนี่ยอาจจะได้เห็นแล้ว ไม่รู้คุณเยี่ยมยุทธได้ได้ดูหรือเปล่าหนังสั้นอันนั้น
อืม ยังดูไม่จบครับ คิดว่าจะกลับมาดูอีกรอบ แต่ว่าตอนนี้ก็ <laughs> ไปซะแล้ว
เหมือนกันปลิวไปแล้วนะครับ
ครับ
เรื่องราวก็มีอยู่ว่าบริษัท Apple นั้นก็ได้ระงับแผนการเผยแพร่ วิดีโอสั้นที่ออกไปแล้วนะที่มีฉากประเทศไทย หลังจากถูกวิจารณ์หนักจากทั้งนักการเมืองไทย อินฟลูเอนเซอร์ แล้วก็ประชาชนทั่วไป เรียกว่ากว้างขวางมากคุณผู้ชม นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีกระแสเรียกร้องให้บอยคอตสินค้าของ Apple ด้วยนะครับ เสียงวิจารณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมาจากการที่เนื้อหาของหนังโฆษณาสั้นนี้ถูกมองว่าเป็นการดูหมิ่นประเทศไทยนะครับ ภาพยนตร์โฆษณาสั้นความยาว สิบ นาทีนะครับ มีชื่อว่า The Underdogs โอ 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 หรือว่า Out of Office นะครับ ซึ่งเป็นตอนที่ ห้า ของซีรีส์แนวขบขัน เล่าเรื่องราวการทำงานที่ใช้อุปกรณ์ของ Apple ช่วยแก้ไขสถานการณ์ต่างๆนะครับ พล็อตของเรื่องนะฮะมันเกี่ยวกับกลุ่มคนที่อยู่ที่ทำงานเดียวกันนะ ในฉากที่เป็นกรุงเทพมหานคร แล้วก็จังหวัดระยอง พวกเขานั้นเดินทางในแผนที่จะต้องการใช้ต้นทุนต่ำกับภารกิจหาโรงงานในประเทศไทยนะครับ ผู้ที่ชมโฆษณาชิ้นนี้ก็จะได้เห็นฉากการเดินทางเหมือนคนต่างชาติมาเที่ยวประเทศไทยคุณผู้ชม เช่นฉากในรถตุ๊กตุ๊ก ฉากในรถแท็กซี่ ฉากในโรงแรม ซึ่งโรงแรมที่ตอนเปิดเนี่ยเป็นโรงแรมเก่าๆในกรุงเทพนะครับ ชาวเน็ตแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์บนสื่อสังคมออนไลน์ก็กล่าวว่า หนังสั้นเรื่องนี้ฉายภาพที่ผิดเพี้ยนไปจากประเทศไทยนะ และบอกว่าทำให้ประเทศไทยนั้นดูออกจะล้าหลังด้านการพัฒนา และดูเหมือนว่าจะตามไม่ทันโลกนะครับ เรียกได้ว่าคนดูนั้นไม่ถูกใจเอาซะเลยนะครับ อย่างไรก็ตามบริษัท Apple นั้นกล่าวว่าไม่ได้มีเจตนาดูหมิ่น และงานชิ้นนี้เนี่ยก็เกิดจากความร่วมมือกับบริษัทในประเทศไทย ก็คือสื่อว่ามุมมองที่ถูกนำเสนอเนี่ยก็ได้มีอินพุตหรือว่ามีข้อมูลจากคนไทยเนี่ยอยู่ในนั้นด้วยนะครับ Apple กล่าวในแถลงการณ์วันศุกร์ว่าความตั้งใจของเราคือการเชิดชูและเฉลิมฉลองวัฒนธรรมและการมองโลกในแง่ดีของไทย และเราขอโทษที่ไม่ได้นำเสนอความคึกคักมีสีสันของประเทศไทยได้ในวันนี้ ภาพยนตร์ชิ้นนี้จึงไม่ได้ออกอากาศอีกต่อไปนะครับ ถ้าดูภาพใหญ่คุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
รัฐบาลปัจจุบันของไทยเนี่ยมีวาระที่สำคัญก็คือการทำให้ประเทศนั้นเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวนะเพราะว่ารายได้นักท่องเที่ยวเนี่ยคิดเป็นมีน้ำหนักมากเลยทีเดียวกับขนาดเศรษฐกิจของประเทศ
ครับ
แล้วก็ รัฐบาลเนี่ยก็ต้องการเพิ่มความทันสมัยในภาคธุรกิจต่างๆนะครับอยากจะให้ไทยนั้นเป็นฮับที่ส่งเสริมกิจการต่างๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ส่งเสริมในเรื่องของห่วงโซ่อุปทานนั่นเองนะครับหนังสั้นของ Apple เรื่องนี้ก็ก่อให้เกิดปฏิกิริยาจากคณะกรรมาธิการด้านการท่องเที่ยวของสภาผู้แทนราษฎรไทยด้วยนะครับตามรายงานของสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับโดยรายงานข่าวระบุว่า นายศาสตราศรีปานโฆษกของคณะกรรมาธิการนี้กล่าวในแถลงการว่าตนนั้นขอเรียกร้องให้ชาวไทยเลิกใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple และหันไปใช้แบรนด์อื่นแทนนะครับ เขากล่าวว่าบางส่วนของโฆษณาชิ้นนี้เนี่ยก็เป็นจุดบวกจุดดีเช่นกันซึ่งตนนั้นต้องการให้เน้นความสนใจไปที่มุมมองดังกล่าวมากกว่าครับผม
ครับข่าวต่อไปเราไปดูที่เกาหลีกันครับคุณรัฐพล
ครับ
เรื่องราวนี้ผมเรียกว่าจุดจบระบบเส้น
จุดจบระบบเส้น
นะครับ <laughs> เป็นเรื่องราวของสายการบินโคเรียนแอร์นะครับที่ยกเลิกการเสิร์ฟเมนูเส้นนะครับก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบถ้วยหรือที่เรียกเป็นภาษาเกาหลีว่ารามยอนนะครับบนเที่ยวบินชั้นประหยัดโดยให้เหตุผลว่าเกรงว่าน้ำร้อนนั้นจะลวกผู้โดยสารครับเมื่อเครื่องบินตกหลุมอากาศครับ
ครับ
ความกังวลเรื่องการตกหลุมอากาศของเครื่องบินนั้นยกระดับขึ้นหลังจากเหตุการณ์ที่สายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เที่ยวบินจากกรุงลอนดอนตกหลุมอากาศรุนแรงเมื่อเดือนพฤษภาคมครับทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายและบาดเจ็บหลายสิบคน โดยแถลงการของโคเรียนแอร์เมื่อวันพฤหัสบดีระบุว่าการตัดสินใจนี้เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการด้านความปลอดภัยเพื่อรับมือกับภาวะตกหลุมอากาศที่เพิ่มขึ้นและมุ่งเป้าป้องกันอุบัติเหตุจากน้ำร้อนลวกนะครับ ทั้งนี้รามยอนนั้นเป็นเมนูของว่างยอดนิยมของสายการบินที่เสิร์ฟร้อนๆกันบนเที่ยวบินนะครับจะเป็นเมนูที่ได้รับการกล่าวถึงอย่างมากบนสื่อสังคมออนไลน์แต่ว่าเมื่อเดือนที่แล้วสายการบินโคเรียนแอร์ก็ระบุว่าเครื่องบินตกหลุมอากาศนั้นมีบ่อยขึ้นและสายการบินก็ต้องให้ผู้ต้องให้บริการผู้โดยสารให้เสร็จสิ้นเร็วกว่าเดิม ยี่สิบ นาทีนะครับก็คือประมาณ สี่สิบ นาทีก่อนเครื่องบินลงจอดสำหรับเที่ยวบินระยะไกล โดยสายการบินนี้ก็ระบุว่าจะยกเลิกการเสิร์ฟบะหมี่ถ้วยร้อนๆในเที่ยวบินชั้นประหยัดตั้งแต่ สิบห้า สิงหาคมนี้นะครับจะเปลี่ยนเป็นเมนูเย็นอย่างเช่นแซนด์วิชคอนดอกหรือว่าพายอบร้อนแทนนะครับท่านที่อยากกินรามยอนนะครับก็ต้องต้องไปก่อน สิบห้า สิงหาคมนะครับตามการรายงานของข่าวครับ
อืมเวลาเราเห็นคนเดินทางแล้วหิวนอกมื้อนะบนเครื่องบินเนี่ยผมเห็นบางคนก็ย่องไปหา
ครับ อืม
พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเพื่อที่จะขอเนี่ยแหละครับบรรดาอ่า ราเมงร้อนนะฮะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปร้อนๆมากินตอน
ครับ
มืดๆในเครื่องบินนี่ก็ได้บรรยากาศดีนะแต่ว่าเสียใจด้วยนะครับจะมีการเปลี่ยนนโยบายนี้แล้วเอาละครับเราจะมาเข้าสู่ช่วงรายงานที่เกี่ยวข้องกับกีฬาโอลิมปิกนะครับ
ครับ
ก็เป็นวาระแห่งโลกเลยก็ได้นะทุกคนจับจ้องไปที่การแข่งขันนะประเด็นใหญ่ๆก็รายงานกันไปอย่างครอบคลุมนะแล้วบริบทแทรกของการกีฬาครั้งนี้เนี่ยมีหลายอย่างมากๆอย่างเมื่อวานนี้เรารายงานถึงเรื่องมีมที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับจากนักแม่นปืนของตุรกีนะวันนี้เนี่ยจะมาคุยถึงเรื่องหนักๆสักนิดนึงดีไหมคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ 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 ก็เป็นเรื่องที่เป็นที่ถกเถียงกันบนโลกโซเชียลนะครับ ไม่ใช่แค่คนไทยนะครับ โลกโซเชียลในหลายประเทศเนี่ยถกเถียงเรื่องนี้
ครับ
ก็คือเรื่องราวของอิมานเคลิฟครับ นักชกทีมชาติแอลจีเรีย ที่กำลังถูกตั้งคำถามว่าเป็นผู้ชายเกินไปที่จะแข่งขันในกีฬามวยประเภทหญิงหรือเปล่า รวมถึงมีการถกเถียงเรื่องปัญหาสภาพเกณฑ์การแข่งขันที่อนุญาตให้เคลิฟเข้ามาชกในกีฬาโอลิมปิกในคืนวันพฤหัสบดีนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ ทำให้เวทีมวยเนี่ยเป็นเวทีต่อยตีกันทางความคิดว่าด้วยเรื่องเพศและกีฬานะครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับ เมื่อแองเจล่าคารินีนักชกทีมชาติอิตาลีประกาศยอมแพ้หลังแข่งขันกับอิมานเคลิฟจากแอลจีเรีย ในเวลาเพียง สี่สิบหก วินาทีหลังระฆังลั่นนะครับ หลังจากถูกชกเข้าไปที่จมูกนะครับ ซึ่งต่อมาเธอระบุว่าหมัดดังกล่าวทำให้เธอตัดสินใจว่าจะไม่สามารถแข่งจนจบได้ และการประกาศยอมแพ้นี้ครับ บวกกับข้อมูลเรื่องความผิดปกติทางโครโมโซม ของเคลิฟและภาพลักษณ์ที่คล้ายกับผู้ชายของนักชกแอลจีเรียรายนี้ กระตุกปมโต้เถียงอันแหลมคมบนโลกกีฬาครับ ว่าด้วยการขีดเส้นที่เหมาะสมเรื่องเพศสภาพและเพศสภาวะในประเภทกีฬาต่างๆทั้งหมดทั้งมวลนี้คำถามพุ่งปมไปที่ตัวตนของเคลิฟและกฎเกณฑ์การคัดเลือกนักกีฬาเข้ามาแข่งขันในกีฬาประเภทหญิงครับคุณรัตพล ต้องมาดูกันก่อนนะครับว่าเคลิฟคนนี้เป็นใครเคลิฟเกิดในปี
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในพื้นที่ตะวันตกเฉียงเหนือของแอลจีเรียครับ โดยสูติบัตรและหนังสือเดินทางระบุว่าเธอนั้นมีเพศหญิงและมีความชื่นชอบในกีฬามวยมาตั้งแต่วัยเด็กนะครับ โดยเธอเริ่มได้รับความสนใจจากทีมชาติจากแมตช์การเปิดตัวในทัวร์นาเมนต์มวยระดับเมเจอร์เมื่อปี สองพันสิบแปด ครับที่จัดโดยสมาคมมวยนานาชาติ หรือที่รู้จักกันในชื่อ เอ ไอ บี เอ นะครับ ไอ บา ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็น ไอ บี เอ ซึ่งในทัวร์นาเมนต์นั้นเธอพ่ายแพ้ถึง ห้า ครั้งจากการแข่งขันทั้งหมด หก ครั้งครับ และเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เคลิฟเป็นหนึ่งในสามตัวแทนทีมชาติไปแข่งโอลิมปิกที่กรุงโตเกียว โดยสามารถเอาชนะแมตช์แรกได้ก่อนที่จะไปแพ้ในรอบต่อไปให้กับเคลลี่แฮริงตันจากไอร์แลนด์ที่ได้เหรียญทองในการแข่งขันในท้ายที่สุดครับ ในแง่วิชาชีพนั้น ถึงแม้เคลิฟเป็นนักมวยฝีมือดีที่เคยแข่งในเวทีระดับภูมิภาคและนานาชาติมาแล้วหลายเวที แต่เธอก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักในฐานะมวยหมัดหนักนะครับสำหรับน้ำหนักตัวในรุ่นเธอ หรือว่าเป็นแชมเปี้ยนที่ครองวงการ จนกระทั่งมามีเหตุการณ์ที่กรุงปารีสดังกล่าวนี่แหละครับที่จุดประเด็นในเรื่องนี้ขึ้นมาครับ โดยเคลิฟนั้นก่อนหน้านี้เคยถูก ไอ บี เอ ตัดสิทธิ์การแข่งขันแบบกระทันหันในปี สองพันยี่สิบสาม ขณะกำลังจะมีการขึ้นชกในรอบชิงชนะเลิศในเวทีระดับโลกนะครับ โดยทางสมาคมให้เหตุผลว่าเธอมีระดับของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนสูงเกินไปนะครับ ซึ่งถือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน้อยมาก ในเรื่องดังกล่าวนะครับ เอ พี รายงานว่ากรณีของเคลิฟนั้นมีความกำกวมครับ นอกจากนั้น การตัดสิทธิ์ของ ไอ บี เอ นั้นบ่อยครั้งถูกครหาว่าไม่มีความโปร่งใส ซึ่งต่อมาเนี่ยคณะกรรมการโอลิมปิกสากลเนี่ยก็ตัดขาด ไอ บี เอ จากการร่วมในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ส่วนในกรณีของเคลิฟนั้นคณะกรรมการโอลิมปิกสากล ที่ดูแลเรื่องการทำเกณฑ์คัดเลือกเข้ามาในการแข่งขันนะครับ พิจารณาว่าการระบุเพศตามกำเนิดและเพศในหนังสือเดินทางของเคลิฟที่เป็นผู้หญิงนั้นถือว่าผ่านเกณฑ์สำหรับการชกในประเภทหญิงครับ ในวันศุกร์ ไอ โอ ซี เผยแพร่เอกสารที่ระบุว่าเคลิฟนั้นมีเพศหญิงแต่ว่ามีพัฒนาการทางเพศในแบบที่แตกต่างไปนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกชื่อย่อว่า ดี เอส ดี ซึ่งไม่ถือว่าเข้าข่ายการเป็นคนข้ามเพศนี่อ้างอิงตามการรายงานของสื่อ ยู เอส เอ Today ครับ โดยหน่วยงานสุขภาพแห่งชาติแห่งสหราชอาณาจักรนั้นระบุว่า ดี เอส ดี คืออาการที่พบเห็นได้บ่อย ซึ่งเกี่ยวกับยีน ฮอร์โมน และอวัยวะที่เกี่ยวกับการสืบพันธุ์รวมไปถึงอวัยวะเพศนะครับ ที่ทำให้ผู้มีอาการนั้นจะมีพัฒนาการทางเพศที่แตกต่างไปจากผู้คนส่วนใหญ่ครับ ในเรื่องของเพศสภาพและการแข่งขันกีฬานั้น นับตั้งแต่โอลิมปิกปี สองพันยี่สิบเอ็ด องค์กรกำกับดูแลกีฬาหลายชนิด ก็มีการแก้ไขเกณฑ์เข้าร่วมแข่งขันนะครับ โดยทุกองค์กรนั้นไม่อนุญาตให้นักกีฬาที่ผ่านการข้ามวัยเด็กในฐานะเพศชาย และมาแปลงเพศเป็นเพศหญิงภายหลังเนี่ยให้เข้าแข่งขันกีฬาประเภทหญิงก็คือไม่ให้แข่งนะครับ
ครับ
รวมถึงเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบระดับเทสโทสเตอโรน นักกีฬาหญิงที่มีเงื่อนไขทางสุขภาพจนทำให้มีลักษณะเหมือนเพศชายด้วยครับ อย่างไรก็ตาม ไอ โอ ซี นะครับกล่าวในสัปดาห์นี้ว่ายังคงไม่มีฉันทามติใดๆ ทั้งในแง่วิทยาศาสตร์และในแง่การเมืองเกี่ยวกับเรื่องของเพศและความเป็นธรรมในการแข่งขันครับ สำหรับการแข่งขันโอลิมปิกของเคลิฟนะครับคู่แข่งคนต่อไปคืออันนาลูก้าฮาโมรีจากฮังการีที่จะขึ้นชกกันในวันเสาร์โดยเธอระบุแล้วนะครับว่าไม่กลัวและไม่แคร์เรื่องราวที่กำลังพูดคุยกันอยู่บนโลกโซเชียลครับ ส่วนคารินีทีมชาติอิตาลีที่ถอนตัวไปก่อนหน้านี้ต่อมาได้ออกมาขอโทษที่ไม่ได้จับมือกับเคลิฟหลังการแข่งขันนะครับและกล่าวด้วยว่าความวุ่นวายทั้งหมดนี้ทำให้ฉันเสียใจครับ
ครับก็ ผมเห็นกระแสบนโซเชียลมีเดียค่อนข้างเป็นกระแสที่แรงนะ
ครับ
ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแต่ถ้าฟอฟังข่าวของคุณเยี่ยมยุทธจะรู้ว่าประเด็นเนี่ยมีความละเอียดอ่อนมีมุมทางวิทยาศาสตร์มีมุมเรื่องของการกฎเกณฑ์ของการที่จะอนุญาตให้คนเนี่ยเข้ามาแข่งในประเภท หญิงได้นะครับซึ่ง
ครับ
ฟังดูแล้วเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ต้องถกเถียงนะครับแล้วก็ เป็นเรื่องหนักนะเป็นเรื่องหนักแล้วก็มีหลายมิติที่จะต้องดูให้ละเอียดนะ
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าเรื่องอัตลักษณ์เช่นกันนะ อีกเรื่องนึงที่จะมาฝากวันนี้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องที่หนักหรือทำให้เครียดแต่เป็นเรื่องที่หวังว่าจะทำให้เกิดแรงบันดาลใจนะครับก็เป็นเรื่องราวของสุนิสาลีนะครับที่เป็นนักกีฬาเชื้อสายเอเชียนะ
ครับเพิ่งได้เหรียญไปอีกเหรียญหนึ่ง
เพิ่งได้ไปอีกเหรียญหนึ่งนะแล้วก็เป็นเจ้าของเหรียญทองแดงที่เมื่อวานนี้เรารายงานนะครับจากการแข่งหญิงเดี่ยวอุปกรณ์รวมแล้ววันก่อนหน้านั้นก็ได้เหรียญทองที่แข่งประเภททีมคะแนนรวมของทีมชาติสหรัฐนะครับก็ เธอเป็นผู้ที่มีเชื้อสายม้งนะเป็นชาวม้งอเมริกัน แล้วทางแผนกลาวเซอร์วิสนะ
ครับ
วี โอเอ ภาคภาษาลาวนะเพื่อนบ้านของเรานี่เองในตึกนี้นะครับก็ได้สัมภาษณ์คุณอาของคุณสุนิสาลีหรือว่าสุนิลีนะครับมาฟังบางส่วนบางตอนของบทสัมภาษณ์คุณเบอร์นาเดตแวงกันครับ
You know, I wanna say, you know, I think her status has created the opportunity for people across the world, you know, to see Hmong beyond the military and refugee view. I think she has given this, um, no country nomad race, right? Uh, and given them, I think, a place and a space. I mean, you know, not only that, but I think her gold medal wins at the Olympics engraved us, the uh, Hmong, into history.
ครับคุณเบอร์นาเดตแวงคุณอาของสุนิลีนะครับก็บอกว่าการเป็นดาวโอลิมปิกของสุนิสาเนี่ยช่วยทำให้คนเข้าใจอัตลักษณ์ของคนชุมชนชาวม้งในอเมริกานะว่าพวกเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่กับภาพของการเป็นผู้อพยพหรือว่าภาพที่เกี่ยวข้องกับการทหารนะคุณอาบอกว่าสิ่งที่สุนิลีเนี่ยช่วยสร้างขึ้นมาเนี่ยก็คือการเปิดพื้นที่แล้วก็เปิดบทบาทของชาวม้งอเมริกันว่าเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
เป็นเรื่องราวความหลากหลายวันนี้ เรานำเสนอตั้งแต่เรื่องการเมืองก็เป็นเรื่องอัตลักษณ์นะครับแล้วก็มาปิดท้ายด้วยเรื่องกีฬาโอลิมปิกก็เป็นเรื่องอัตลักษณ์เช่นกันแล้วก็เน้นถึงความหลากหลายทั้งเรื่องของเพศต่างๆแล้วก็ทางเชื้อชาติชาติพันธุ์นะครับวันนี้มาหลายรสหลายเรื่องด้วยกันเลยทีเดียวนะครับก็
ครับ
จะส่งคุณผู้ฟังผู้ติดตาม วี โอ เอ Thai นะครับเข้าสู่ช่วงสุดสัปดาห์นะครับขอให้ทุกคนพักผ่อนมีความสุขในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้นะครับซึ่งผมรัฐพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุริฉายาต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คือของผมยังไม่ได้
ครับและที่จบไปเป็นรายการจากวี
ถามพี่ก่อนว่า
โอ เอภาคภาษาไทย
ทีม
รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ
ยาก ยากอาของสุนิสายาว
คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลก ผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย และสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ ทั้งยังเรียนรู้เรื่องราวทางวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ผ่านรายการภาษาอังกฤษแบบอเมริกันของเรา ติดตามความเคลื่อนไหวในประเทศสหรัฐ การเมืองอเมริกัน พร้อมเข้าใจที่มาที่ไปของเหตุการณ์สำคัญ รวมถึงข่าวต่างประเทศจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้ วี โอ เอ ยังมีบทสัมภาษณ์และคอนเทนต์แบบ Exclusive จากบุคคลที่น่าสนใจหลากหลายวงการ และยังมีเรื่องราวของคนไทยในประเทศสหรัฐอีกด้วย ขอบคุณนะครับที่ให้ วี โอ เอ Thai เป็นส่วนหนึ่งในการติดตามข่าวสารสาระและเกร็ดความรู้ของคุณ จากรายการต่างๆที่เรามุ่งมั่นนำเสนอ เพื่อความเที่ยงตรง ทันเหตุการณ์ และมีประโยชน์ในทุกๆวัน